สำหรับใครนะคะที่กดลิงก์ของลิสเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงไปเลยนะคะ เราเห็นคำว่า download the Sim Mobile Mod University Money สามสี่จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสามสี่เจ็ดหกเก้า นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ที่เป็นสีเขียวนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วรอหกวินะคะ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ให้กดลงไปเลยนะคะ แต่ว่าลิสจะไม่ดาวน์โหลดนะคะ เพราะว่าลิสดาวน์โหลดแล้ว อันนี้นะคะเป็นโปรนะคะทุกคน แล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิสทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครอยากให้โกงเกมอะไร คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลิสจะเข้าไปอ่านนะคะทุกคน และใครอยากให้ลิส cast เกมอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ลิสจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย